I've been thinking about you, thinking of our time together. This is what I want you to know. This is exactly how I feel. You ready? Here we go.
วันนี้ผมอยากจะแนะนำนะครับเพื่อนของผมในสมัยนักเรียนเลยนะครับคุณทัศน์ลวีนะครับผมเป็นหัวหน้าห้องของโรงเรียนผมด้วย
โอ้โหย้อนไปถึงตอนนั้นเลยนะครับ
<laughs> ใช่เลยครับผม
พี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยไหนครับ
สมัยประถม
เกือบ50 ปีครับ
ที่โรงเรียนอะไรครับพี่
เกือบ
เซนต์โดมินิก
เซนต์โดมินิกนะครับโอ้โห
เซนต์ดอมินิกครับเกือบ 50 ปีครับ
หลังผมเกือบยอกเมื่อกี้นี้พอพูดเกือบ50 ปี
ใช่ใช่เกือบ 50จริง
คือรู้จักกันแกล้งกันมา
ครับผม
ตั้งแต่เด็ก
คือคุณทัศน์เนี่ยอย่างที่ทุกคนคงจะเห็นนะการแต่งตัวนะครับเขาเป็นหลานชายของอินเดียนาโจนส์
โทษนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่าเพื่อนผมนี่หักหลังผม วันนี้เขาบอกผมว่าเขาจะแต่งมาเป็น Men in Black กัน
ๆใช่ครับ
นะครับแล้วก็ให้ผมแต่งเป็นอินเดีย
ฮะ
อินเดียนา
นาโจนส์
ครับ
โจน
มาแต่ดูสิครับเขาหักหลังผมอีกแล้ว
พอดี สู ทยังซักแห้งอยู่นะสูทยังซักแห้งอยู่ คุณทัศน์เนี่ยเขา มีความชื่นชอบในเรื่องการใช้ชีวิต outdoor ใช่ไหมครับผมก็ได้ติดตามเพจของเขานะฮะเพจชื่อ ThailandOutdoor Shop นะฮะแล้วก็ในนั้นนะผมก็เห็นเขาโอ้โห สมบุกสมบันเหมือนพี่โจ๋ยบางจากอะนะฮะ ซึ่งแบบว่าผมอยากจะมีสักวันหนึ่งที่จะได้ติดตามชีวิตของเขาไป
ซึ่งคุณบอกผมมา2 ปีแล้วคุณยังไม่ไปเลย
ใช่ใช่ ใช่แต่มันยังไม่เคยทำสักทีนะฮะคือเนื่องจากสุขภาพกายภาพมันยังดีไม่พอตอนนี้ผมก็มาฟิตซ้อมร่างกายแล้วก็คิดว่าปีนี้ ร่างกายน่าจะฟิตซ้อมพอก็
วันนี้มีพยานเยอะเลยนะว่าปีนี้คุณจะไปกับผมนะ
ปีนี้จะต้องไปครับผม
ครับ
โดยที่เราจะขอชวนแบบ entry level นะฮะสำหรับคนที่จะไปแคมปิ้งกันไปใช้ชีวิตแบบ outdoor กันนะครับไปเริ่มต้นที่บอยนบ Family Concert เลย
Family Concert ของเราครั้งนี้พวกเราก็เลยโทรศัพท์ไปชวนพี่ทัชไปดูสถานที่นะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าสนามกอล์ฟ
ครับผม ครับผม
Treasure Hill เนี่ยที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยอยู่โอบล้อมไปด้วยภูเขานะครับ
สวยมาก
พี่ทัชไปดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
สวยมากครับคือตัวสนามกอล์ฟเองบรรยากาศดีมากคือ
ครับ
ผมไปแล้วผมก็ทึ่งนะผมเป็นคนไม่ได้เล่นกอล์ฟไม่เคยไปดูแล้วว่าโอ้โหต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมากมีน้ำมีอะไรแล้วก็อยู่ในหุบเขา
ครับ
กลับมาก็เลยมาถามพี่ชายถามเพื่อนๆคนที่เล่นกอล์ฟทุกคนบอกโอ้
อืม
Treasure Hill เนี่ยเป็นสนามกอล์ฟที่เป็นธรรมชาติที่สุดละเพราะว่า
อืม
เป็นต้นไม้เดิมเขาไม่ได้มาปลูกเพิ่มนะมันเป็นต้นไม้ธรรมชาติจริงๆสวยมากครับ
อืม
แล้วเหมาะไหมครับพี่ที่เราจะไปใช้ชีวิตกลางแจ้งกันที่นั่น
เหมาะมากแล้วผมว่าเป็นโอกาสดีมากที่สนามกอล์ฟเขาให้เราไปกางนะ
อื ม ครับผม
อืม
จริงๆพื้นที่สวยๆอย่างนี้หายากมากที่จะโอกาสไปกางเต็นท์นะครับ
ครับ โอ้เยี่ยมเลย
อืมโอ้พระเจ้านะดีดีดี
ตรงตามที่พี่บอยตั้งใจไว้เลยครับ
ดีครับผม
เดี๋ยวนี้แคมป์ก็พัฒนาไปเยอะนะแต่ผมว่าถ้าแคมป์ที่
อืม
Treasure Hill เนี่ย
อืม
สบายมาก
อืม
เขามีห้องน้ำค่อนข้างดีมีห้องอาบน้ำที่คลับเฮาส์นะครับ
อืม
อ๋อใช่ใช่ตัดปัญหาเรื่องนั้นไปได้นะครับ
แล้วเราก็ ครับเราก็ ขั้นต้นในครั้งแรกเนี่ยเราก็ขอเป็นแคมป์เล็กๆก่อน
อืม
ครับพี่
ไม่ต้องเยอะมากนะครับเรากำหนดไว้ว่า100เต็นท์
100เต็นท์ครับ
ไม่เกิน 400คนเพื่อจะให้ facility ต่างๆพวกห้องน้ำห้องอาบน้ำอะไรเนี่ยมันเพียงพอไม่ขาดแคลนไม่ต้องรอคิวกัน
ครับผม
นะครับเราก็จะกำหนดจุดไว้เลย100 จุดเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างจะมีแผนที่แผนผังให้เห็น
ครับผม อืมฮึ
ครับ
แล้วก็สามารถจะจองได้ว่าจะเอาอันไหน
ไปดูคอนเสิร์ต boydnop ปกติก็จะแบบไปตัวเปล่าๆ
ครับผม
แต่ครั้งนี้นะครับคนที่สนใจจะมากางเต็นท์กับพี่ทัชเนี่ยต้องเตรียมอะไรมาบ้างครับพี่
ก็หลักๆก็คือเต็นท์กับเครื่องนอนครับ
อืม
โอ้ถ้าเขาไม่มีนะครับถ้าเกิดเขาไม่มีขึ้นมา
basic เลย ไม่มีจริงๆเนี่ยก็มีร้านเพื่อนๆผมที่เขามีให้เช่า
อ๋อเช่าได้
นะครับ
อืม
เช่าได้
ก็มีชื่อร้าน Outdoor Rental
อืม
ครับ
นะครับกับอีกอันหนึ่งชื่อ Outdoor Style
ของสำคัญจริงๆก็คือตอนช่วงนั้นอากาศหนาว
ใช่ครับ
นะครับพี่ต้องเตรียมถุงนอนไปด้วยครับ
ถุงนอนแผ่นรองนอนเต็นท์นะครับหลักๆเนี่ยก็อยู่ได้ละ
ครับ ครับผม
จากนั้นก็ต้องเสริมนิดนึงคือเราไปกันหลายชั่วโมงข้ามคืนมีเก้าอี้มีโต๊ะหน่อย
อืมมีเก้าอี้หน่อยนะมีเก้าอี้หน่อยฮะ
อ่าฮะ
นะครับ
อืม
ไปนั่ง
อืม
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ทีวีไม่ต้องอะนะฮะ
ที่ไม่ต้องก็คอยดูพวกคุณเล่นคอนเสิร์ตนะ
<laughs> ใช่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 อ๋อเพราะว่าวันนั้นนะครับพอหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยเราก็จะมาตั้งวงแคมป์ไฟนะฮะแล้วเราก็จะไปร้องเพลงกัน
แล้วก็ร้องเพลงกันนะครับมีศิลปินรุ่นน้องรุ่นพี่มาแจมกันครับมารอบกองไฟร้องเพลงกันจนกว่าใครจะหลับกันก่อนไปข้างหนึ่งครับ
อ่า นะฮะ อืม <laughs>
โอ้อันนี้เป็นเรื่องพิเศษมากนะ
คิดว่าน่าจะสนุกดียังไงก็ขอเชิญนะครับ
พิเศษมากผมว่า นอกจากได้ไปดูคอนเสิร์ตได้แคมป์แล้วเนี่ยยังได้โอกาสที่จะแคมป์ไฟกับ
อาครับ
บอยกับเพื่อนๆน้องๆด้วยนะ
ครับผม ครับผม
นี่สุดยอดมาก
โอ้โฮอย่างงี้น่า
อืม
แฟนๆศิลปินของเราก็อยาก
ครับ
มาค้างหลายคนอย่างเช่นบีพีรพัฒน์เงี้ยครับ
ครับ
ต้องทำยังไงครับพี่ถึงจะใช่โทรมาเลย
เมื่อวานโทรมา ครับคุณบีโทรมาบอกว่า
ว่าอยากไปแคมป์เหรอ
เขาบอกว่าอยากจะแคมป์
อยากจะมาแคมป์ด้วย
เขา จะต้องทำยังไงบ้างอ๋อ
ครับ
อืม
บอกว่าเดี๋ยวจองไว้เลยเดี๋ยวจองไว้กับคุณทัศน์นี่แหละ
ครับ
ต้องจองไงครับพี่
นะครับผม
ก็เพื่อให้ง่ายนะครับแล้วก็ทุกคนเข้าถึงได้เนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะเปิดให้จองแคมป์พร้อมกับตั๋วคอนเสิร์ตเลย
อ๋อครับ
นะครับแคมป์1แคมป์กับตั๋วคอนเสิร์ต2ใบ
อืม
ครับ
เปิดจองบนเว็บไซต์ของ thailandoutdoorshop.com
ครับ ครับ
นะฮะ
ก็จะได้ไม่ต้องกังวลไม่งั้นบางคนบอกซื้อจองเต็นท์แล้วยังไม่ได้ซื้อบัตร
อา อาครับอา
เดี๋ยวไม่ทันซื้อบัตรไม่ทันหรือคนซื้อบัตรมาแล้วอาจจะจองเต็นท์ที่ไหนไม่ทันอีกจะ
ครับ ใช่
แล้ว
ได้เป็นแพ็กเกจ
ๆๆ
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหนึ่งไหมครับของการกางเต็นท์
เดียวกัน ครับก็มีจุดกางเต็นท์นะครับ
ครับผม
ก็คือกางเต็นท์หัวละพันนะครับรวมค่ากางเต็นท์ทุกอย่าง
ครับผม ครับ
คือ 1,000 บาทนี่คือทั้งแคมป์ทั้งคืน
อา ครับ
ฟังคอนเสิร์ตรอบพิเศษและยังมีอาหารเช้าด้วย
อามีอาหารเช้าก็
<laughs>
ผมกับบอยเนี่ยรู้จักกันมาเกือบ50 ปีแต่เราก็ไม่ได้เจอกันสักนานมาก
ครับผม 41ปีไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันอยู่ด้วยกันมา9 ปีแล้วก็ไม่ได้เจอกันมา40 กว่าปีก็
<laughs> อา อา
ครั้งนี้ก็เป็น reunion ของพวกเราเหมือนกัน
<clears throat> ครับผม
ก็ตื่นเต้นครับที่จะได้ไปฟังคอนเสิร์ตแล้วก็ไปแคมป์ด้วยกัน
แล้วพบกับพวกเรานะครับใน episode ต่อไปนะครับกับ Road to BOYd-NOP Family Concert ก่อนนี้ขอบคุณพี่ทัชมากๆเลยครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ผม
ครับสวัสดี
มากเลยครับทัศ
ครับ
ครับบอย
ชพรนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับผม พี่บอยครับเนี่ยมือใหม่อย่างเราครับพี่ได้กระเป๋ามาแล้วโอ้โหพี่ว่าต้องแพ็คอะไรไปบ้างครับพี่ฮะ
<laughs> เออ
กระเป๋าขนาดนี้กำลังดีครับประมาณ 90 ลิตร100
กำลังดีเลยนะครับ
ลิตรนะครับก็
อยู่ได้สักเดือนไหมฮะ
โอ้โห
บอยจะอยู่เดือนหนึ่งเลย <laughs> ผมว่าสนามกอล์ฟเขาไม่ให้อยู่นะ
<laughs>
หลักๆก็คือเราก็ต้องมีเต็นท์ก่อนหรือก็ใบเล็กๆครับแพ็คเล็กๆไปได้พอมีเต็นท์เสร็จแล้วก็เรื่องนอนเรื่องสำคัญก็ต้องมีแผ่นรองนอนสักอันหนึ่ง
โอ้ใช่ อ๋อนี่อ่ะพี่
ในแผ่นรองนอน
รองนอนเนี่ยคือไม่ให้ความชื้น
ไม่ให้ความ
มันขึ้น
โอ
เย็น
มาใช่ไหมฮะ
เคใส่
ไม่เรา
มันเย็น
กระเป๋าเลยครับผม
สูญเสียความร้อนนะครับแล้วก็ นอนนิ่มไม่ได้ไปเจอ
ครับ
อ๋อ
รากไม้เจอหินอะไรข้างล่างอันนี้ถุงนอน
อ๋อใช่ใช่
ครับ
ฮะ
ถุงนอนนี้ก็อุ่นแน่นอนอันนี้ประมาณ
ฮะ
อันนี้ก็เหลือเล็ก
ได้ถึง 4 องศา
ครับอันนี้ต่อหนึ่งคนใช่ไหมครับพี่หนึ่งคนนะครับ
นะครับ ต่อหนึ่งคนครับ เพราะว่า Treasure Hill ในช่วง ท่านว่าอันนี้ก็อาจจะมีประมาณใกล้ๆ10 องศานะ
น่า จะหนาวเหมือนกัน
โอ้ใช่ครับน่าจะหนาวมากครับ
โอ้โห นี่เราต้องไม่ลืมอาหารขนมหน่อยนะฮะ นี่
ได้ครับ
เหลือแค่นี้เองโห
เจ้าสัวนี่ต้องติดไปแน่นอนนะฮะ เพราะว่า
โอ้เมื่อกี้ผมกินหมดไปหลายห่อแล้วเนี่ยจะถึง
กินหมดไปหลายห่อแล้ว
Treasure Hill ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อร่อยมากเลย
โอ้ยสบายครับพี่อันนี้ใส่ได้สบายครับโอ้โห
อร่อยนะฮะ นะฮะ
มาม่าด้วยครับอัน
มา
มาม่า
นี้
ม่านี่ของจำเป็น
ไปด้วย
ได้ไหมครับอันนี้
ควรเลยครับควรเลยครับเพราะว่า
สำคัญเลยนะฮะ
ที่ Treasure Hill เนี่ยเราไม่ได้
ไม่ได้ทำอาหาร
ทำกับข้าวกันเพราะเราอยู่ในสนามกอล์ฟนะเราไม่มี
แบบ ใหญ่ๆมาก
ใช่เอาแบบง่ายๆครับต้มกาแฟทำเครื่องดื่มกันแล้วก็มาม่า
อ่า อ่า ฮะ ครับผม
ครับผม
อุ่นๆตอนกลางคืนนะ
อืม อืม
เสร็จเรียบร้อยครับ
โอ้กระเป๋า 100 ลิตรของเรา
แพ็คเรียบร้อยแล้วครับผม เต็มแล้ว
เต็มแล้ว <laughs> มีอีกก็เอานะฮะ
ไม่มีวันจากไปไหน ว่าวันนี้โชคดีได้พบเธอ และไม่มีวันจากไปไหน